วันนี้เปิดคลิปที่ไหนคะ
แกรนด์แคนยอนครับผม คือหมา
นะคะ หนึ่งสองสาม ดูอะไร ก็มันสวยอ่ะ ดูดิ
แกรนด์แคนยอน
เปิดคลิปมาด้วยการที่ไปจอดรถใช่ไหม แล้วก็จ่ายค่าที่จอดรถ ยี่สิบบาท หลังจากนั้นนะจ๊ะ เดินมาทางนี้ ที่ทำหน้างงๆนี่คือไม่ใช่อะไร เราจ่ายค่าจอดรถ ยี่สิบบาท เดินเข้ามาแล้วก็มีคุณป้านั่งอยู่ตรงทางเข้า ทางด้านขวามือ แล้วก็บอกเราว่าเออถ้าจะเข้าตรงนี้ต้องเสียค่าเข้าอีกนะ เราก็เลยแบบทำหน้างงๆ แต่เขาบอกว่าถ้าจะเข้าทางนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ต้องมีเสียค่าบริการอีก แล้วก็ถ้าเดินไปข้างหน้าก็ได้ ตรงข้างหน้าเนี่ยคือตรงที่เราเคยเดินไปอยู่แล้วแต่ว่าเราคิดว่าเราจะไปทางนู้นดีกว่า เพราะฉะนั้นใครที่จะไปอีกมุมนึงนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ แต่ว่าถ้าไปตามเราเนี่ยก็จะเดินไปทางทางข้างๆตามรางรถไฟเนาะ เดินไปเรื่อยๆทางนี้ก็ไปได้เหมือนกัน เดินไปทางซ้ายนะคะ จะไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าไปทางขวาก็จะมีค่าบริการนิดหน่อย จำไม่ได้ว่าคนละเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นมุมที่ถ่ายหนังอะไรสักอย่าง จะต้องเสียเงินนิดนึงนะคะ จะเดินตามเรามาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปทางเสียเงิน เราจ่ายค่าจอดรถแล้ว เราจะเดินไปทางซ้ายกันนะคะ เดินเลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆ
เร็วไปไหนแกรนด์แคนยอนนะ
พี่โอ๊ต เออ
แกรนด์แคนยอนนะครับผม
ลมแรงอ่ะ แต่วิวสวยมากข้างหลัง อุ้ย อุ้ย ถือให้หน่อยดิ มาถือให้หน่อย
ไม่เป็นอินฟูเลย
ถือให้หน่อยเร็ว หน้ามันผมมันฟูอ่ะ เอาให้มันเห็นตรงนั้นด้วย ไหนอะยังไงดี เอายังไง อันนี้รูปหน้าปกใช่ไหม หนึ่งสองสาม คุมธีมสีขาวนะคะวันนี้ นี่ไปเช็คไปเช็คก่อน ถือเร็ว ไปเช็คไปเช็คนะคะ เสื้อสีขาว กระโปรงสีแดง แล้วก็รองเท้าสีขาวนะ ไปเช็คไปเช็ค เสื้อสีขาว กางเกงสีฟ้ารองเท้าสีดำนะคะ คนนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
อย่าพูดดังอายเขา
ดีนะที่อากาศดีอ่ะ
นี่จะทำเป็นแบบนี้
เฮ้ยเวอร์มาก ทำไมรอบนี้แตงทำดีอ่ะ ฮะ คือปกติอ่ะเวลาไปเที่ยวอ่ะจะเป็นคนหาเองใช่ไหม แล้วพี่ป้อมก็จะไม่ได้เป็นคนหา แต่ว่ารอบนี้อ่ะเขาเป็นคนชวนเราออกมาเที่ยวทุกคน เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยว เอ้ย
เวอร์นะ
<laughs> <laughs> ก็แต่บอกว่าเธอจะพาเขาไปเที่ยวเขาดีใจมากเลยเมื่อคืนเขานอนไม่หลับเลย <laughs> แต่เขาก็ไม่ได้เตรียมชุดเตรียมอะไรเลยเขาเพิ่งมาเตรียมเมื่อเช้าเขาคิดว่าถ้าเต็งเต็งใส่สีอะไรเขาก็จะใส่สีนั้นแล้วเขาเห็นเต็งใส่เสื้อสีขาวเขาก็โอเคเขามีเสื้อแล้วเขามีชุดแล้ว
โอ้ยหลับปุ๋ยคือหมานี่ ไปกันต่อ อยากได้ฟิลทางรถไฟไหม
เฮ้ยเต็งอยู่ตรงนี้เร็ว ถ่ายก่อน ต่ำไปป้าหนู
เดินนะ
ไม่เห็นหรอกนะ
แล้วมองกล้องทำไมมันไม่ธรรมชาติเลย โอ้โห
เอาใหม่ดิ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 
บางทีเขาต้องไม่มองกล้อง
ยังไงอ่ะเดินไปเลยเหรอ
ใช่ฮะ ไปสะบัดทำไมเดินอ่ะ เออคนมาแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราเดินเข้ามาใช่ไหม อธิบายให้เขาฟังก่อน ถ้าสมมติว่า
จอดรถ
อ่ะ
เดินออกมาไม่ต้องเลี้ยวขวา เดินตรงมาเลยครับ ถ้าเลี้ยวขวาจะเสียตังค์ยี่สิบ
ถ้าเขาเขาบอกว่าให้เสียตังค์ยี่สิบบาทใช่ไหม
เดินเข้ามาตรงร้านข้าวได้เลย
เราจะต้องเสียตังค่าจอดรถแล้วก็ตังค่าที่เดินเข้ามาทางนี้ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าจะเป็นมุมที่จะต้องไปถ่ายตรงที่แบบว่าอะไรนะ มีหนังมาถ่ายใช่ไหมก็ให้ไปทางนู้นมันจะเสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเข้ามาทางนี้ก็คือเสียแค่ค่าที่จอดรถนะ
วิถีอินฟู วิถีอินฟู
ไป มันมองไม่ค่อยเห็นวิวค่ะสักคนนี่นะทุกคนเดินเดินลัดธงเข้ามานะ
บัตรทุ่ง
ลัดธงเข้ามา ถ้าเดินมาทางนี้เดินมาในป่าทางนี้ที่มีสแลนเขียวอยู่ตรงนี้ก็คือเดินมาเรื่อยๆแล้วก็ทะลุไปถึงทางนู้น
แปลด้วย แล้ว แล้ววันหลังคนเข้ามาเขาไม่มีสแลนเขียวแล้วทำไง
เมื่อกี้ มันมีมันไม่มีก็ดูตามทางรถไฟนี่ไงเออทางรถไฟเข้ามาเดินเข้ามาเรื่อยๆถ้าเดินไปทางนี้มันเสียตังค์ก็จะไปทางโน้น
ทางนู้นจะเป็นทางปูนนะครับคอนกรีตแต่ทางนี้เป็นทาง
แต่ว่ามันก็คงจะได้อีกวิวหนึ่งไหมแบบว่าถ้าอยู่ข้างล่างปุ๊บแล้วก็ถ่ายออกมามันก็จะแบบเหมือนเราอยู่ข้างล่างไง
ถ้าอยากเสียตังค์มาละ
หัวฟูหมดเลย คนละยี่สิบบาทค่ารถยี่สิบบาทแล้วก็ค่าเข้าอีกคนละยี่สิบบาท
แต่ถ้ามาทางนี้ไม่เสียตังค์
แต่ก็ต้องหาทางมุมถ่ายเอานะมันถ่ายได้เหมือนกันแหละ มันอยู่ที่เราแล้วล่ะ ที่เราจะเลือกเอาทางไหน ไปกันต่อ ได้รูปแล้ว ใช่ไหม
ไปกันต่อ อีกเก้าสิบกิโล
ไกลจัง
อืมเก้าสิบโล
ลมแวะแวะขากลับแล้วก็แวะแวะไงอู้นี่ก็ร้อยโลแล้วนั่นน่ะ
อืม
ก็ร้อยโลแล้วนะเก้าสิบโลอะ ที่ไหนอะ
ก็นี่ที่จะพาไป
นั่นน่ะมันคือที่ไหนอะ
ที่ชนนั่นแหละจะอยู่ฝั่ง บ่อทอง
จริงๆทางนั้นทางบ่อทองก็มีที่เที่ยวเยอะนะแต่ว่า มันมันแบบเป็นทางอุตสาหกรรมไหม
ไม่รู้สิ
แบบมันเป็นทางเหมือนแบบชนบทอะเขาเรียกว่าไงอะเรียกไม่ถูก แต่ว่าทางนั้นมันเป็นป่าๆมันก็มีที่เที่ยวเยอะนะ มันดูเป็นธรรมชาติดิอุ้ยสวยมาก คือกล้องสวยมากอือหือเฮ้ยวางก่อนได้ปะ เจงมาตรงนี้ดิ ถ่ายรูปเร็วหนึ่งสองสามเฮ้ยอย่ามาใกล้ดิ
อืม
<laughs> ดูอะไร ก็มันสวยอ่ะ ดูดิ โอ้โห
ทำไมเต็งเปิดรถได้
สงสัย
อืม
สงสัย จะไม่ได้ท้อง
ไม่ได้ล็อกอะไร
ก็เมื่อกี้เต็งไม่ได้กดเหรอ
ยังไม่
ดีอ่ะ ดูดิหน้าก็เลยสวยจัง วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์สวย อุ้ยสวยจังอ่ะ ไหนดูดิ สวยไหมอุ้ยสวยจัง
สวยคือหมานี่
เอ้า เต็งว่าเขาเหรอ สวยคือหมานี่ หมามันมีน่ารักด้วยนะทุกคน เราก็ต้องเลือกเป็นหมาที่น่ารักใช่ปะ ก็คือปกติแล้วอะเขาจะต้องเป็นคนหาใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เต็งหาให้เขาอะคือดีอะ รู้สึกหิวข้าว
ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นเลย
<laughs>
หน้าหิวข้าว
รู้สึกหิวข้าว แต่ก็ รอแป๊บหนึ่งแล้วกัน อุ้ยเก้าสิบกิโลเลย ขี่ไปผ่านอะไรก็แวะกินข้าวก่อนนะ แล้วก็ไปกินคาเฟ่ คือข้าวมันต้องเข้าท้องก่อนเนาะบางทีอะ ดึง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  น่ารักอ่ะ คือมันน่ารักไง มันสวยอ่ะ รอบที่แล้วมา ครั้งที่ล่าสุดที่มาก็คือมาถ่ายรูปตอนชุดคุยใช่ไหม แต่ว่าลมอ่ะมันแรงมาก มันถ่ายได้แต่ลมมันแรงมาก แล้วผมเราอ่ะมันก็ปล่อยปล่อยแบบปล่อยยาวใช่ไหม แล้วมันก็ ปลิวสวายอ่ะ แบบมันก็เป็น feel ว่า ถ่ายเหมือนอยู่ทะเลอ่ะ ฟุ้งฟุ้ง feel feel แกว่งกวัดไกว
อะไร
<laughs> ก็แบบว่า จะทำจะเซ็ตผมอะไรก็ไม่ได้ แล้วผมตอนนั้นก็คือเป็นสีแบบเขียวๆฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินอ่ะเขาย้อมเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ แล้วชุดคุยก็เป็นสีนั้น แล้วถ่ายออกมาก็เป็นแบบเอาไปแต่งอีกรอบนึงอ่ะ แต่งแล้วแต่งอีกจนจำไม่ได้อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ รถไฟ
อุ้ยสวยอ่ะ คือเราใส่สีขาวขึ้นปะ ความจริงแล้วอะ
ขึ้นอืด
อะไรนะ
ขึ้นอืด
เนี่ย คนอยากมีซีนก็แบบนี้นะคะทุกคน เขาจะพูดอะไรให้เราไม่ค่อยดีค่ะ บ๊ายบาย